สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งเรื่องราวของข่อยได้อจ้า มื้อนี้เบิ่ง งานเทปูนก็มานะจ๊ะวันนี้ทำสวนกับพ่อใหญ่สตีเฟน ไผว่าสบายบ่แม่นได้อจ้า คนเฮาชีวิตบ่คือกัน บางคนก็มีวาสนาดี พุ่นแหล้วแต่งตัวงามๆเป็นมาดามพุ่นแหล้วแต่ว่าข่อยบ่แม่นเด้อจ้า มื้อนี้สิมาเทปูน เฮ็ดสวนซอยพ่อใหญ่ เขาเฮ็ดให้แล้วก็บ่งาม เทแล้วเทอีกอยู่ปูนก็ได้ เฮ็ดไปพ่อใหญ่เฮ็ดไปเดี๋ยวใส่ถุงเท้าก่อน ชีวิตคนเฮาเกิดมาบ่ซ้ำกันเนาะลางคนก็วาสนาดี อย่างข่อยก็ถือว่าดีของข่อยล่ะแตะกี้ข่อยก็บ่ ได้สบายแบบนี้นี่ดอก นี่ก็ถือว่า อยู่สบายอยู่ สบายใจสบายกายแต่ว่าบ่สบายเงินเด้อพี่น้อง เงินทองก็ต้องหาคือเก่า มาอยู่นี่ก็รับจ้างเขาคือเก่าเด้อจ้า ผู้ใดว่าเด็กเมียฝรั่งสบายมันบ่แม่นเด้อแล้วแต่วาสนาคนเด้อจ้า มาเบิ่งชีวิตข่อยเบิ่งสิผสมปูนในบ้าน วันนี้เรามีโมเมนต์ เทปูน ทำสวนใหม่นะจ๊ะ จะงามใดบุสเหลียว ให้พ่อใหญ่ละตากอกให้เบิดเดี๋ยวค่อยสิทำการผสมปูน ปูน เทปูน Darling, you want me help? เงียบกริบดี ฮ่าฮ่า อยากมีอันจะกิน อยากจะกินนมปัง เห็นบ่นี่ งานข่อย ผสมปูนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะข่อยมาอัปเดตชีวิตประจำวันข่อย ช่วงนี้ก็เฮ็ดสวน ซอยพ่อใหญ่ บ่ได้สบายอย่างที่คิดผู้ใดเขาสบายเขาวาสนาดีเป็นมาดาม สงสัยไอ้ข่อยนี่ไหมกระดาม สิมาอัปเดตให้พี่น้อง เบิ่งชีวิตข่อยแต่ละมื้อ ฝากกด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย